แดงลูกหล้า เฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ หิวแฮงบ่ลูก
เจ้าคือมาสวยแท้
โอ๊ย แม่ละคาเฮ็ดแนวกินไปเพลอยู่ ก็เลยมาช้าแหน่ อย่าฟ้าวเคียดให้แม่เด้อ มามา มากินข้าวมาลูกมา เอ้า นี่ก่องข้าวกับปิ่นโต
แน่ เจ้าเป็นหยังจั่งเอาข้าวกล่องนี้มา ข้อยก็เคยบอกแล้วว่าอย่าเอากองข้าวกองนี้มาใช้
มันน้อยไปส่ำบ่ลูก ลองกินเบิ่งก่อน ถ้าบ่อิ่มแม่สิไปเอามาให้ใหม่เด้อบักหล้า
โอ้ย ข้อยว่ามันใหญ่โพดซั้นใดเดี๋ยวนี้แม่
เอ้า ก่องข้าวใหญ่โพดก็ผิดส่ำบ่
ใหญ่ปานนี้ข้อยมันสิกินเบิด
เอาเอา ฟ้าวมากิน คาแต่นั่งแนมก่องข้าวอยู่หั้น มีทั้งปิ้งปลาเข็ง ต้มบักหอย แล้วก็หมกเขียดตะนา แกงเห็ดเผาะก็มี ฟ้าวมากินฟ้าวไปเฮ็ดเวียกลูก
บักคนผู้ร้ายผู้นี้ มันชื่อว่าบักแดง มันกับผมนี่อายุพอๆกัน ใหญ่มานำกันครับ ผู้ลางคนก็อาจสิกำลังสงสัยว่ามันนั่งเบิ่งกองข้าวเฮ็ดหยัง ตอนแรกผมก็สงสัยคือกันล่ะครับ แต่ซอมไปซอมมาก็พอสิคิดออกว่ากองข้าวกองนี้มันมีความหลัง ความทรงจำพอหิมฮี แต่บ่อาจสิลืมลงได้ อยากรู้บ่ครับว่ามันคือเรื่องอิหยัง ถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังครับ นี่ก็คือพ่อใหญ่เกิง เลามักสิไปหาไสไซหม้องทางน้ำไหลนำคันแทนาซุมื้อซุมื้อ
ชายชายนกเพนกวินบินความปลายเขา ผู้ใดมักผู้บ่าวเฒ่า ให้มาลักยามไส้ทั้งผีเด้อ เอ้ย ใส่เบ็ดกบก็บ่หมาน เบ็ด50หลังถูกสามโตวันนี้แหม
แต่มื้อนี้มันก็บ่คือซุมื้อที่ผ่านมาซั้นแหล้ว
ยามไส้ก็บ่ถืกจักโตบานนี้ คือมีไผมาลักยามไส้อีหลีบ่ ซอยซอยนกขุมหลีลี่มานำป่า ผู้ใดลักยามไส้ ให้มาด่าจักบาทแหน่นะ หากินหัวคนเอ้ย ห้วย ลักก็มาลักคู่มืออโลดเว้ย เว้ย อีนางน้อย อีนางน้อย โอ้ มีคนอยู่บ่ บักทิด อยู่บ่ ห้วย เอ้า ใหญ่เกิ้งตัวนี้กะสร้างมาหยอกให้หมาเห่าเฮ็ดหยังน้อ ถ้าโตอยู่แถวนี้ เห็นอีหยังแปลกๆบ่ มันสิมีหยัง บ่มีหยังดอกพ่อใหญ่ เจ้าหมายถึงอีหยังเดียวนี่ โอ้ย เป็นตาย้านหลาย เฮาใส่ไว้หัวนา นี่อยู่ใกล้ๆกับนาโตนี่ หลายมื้อมานี่ มายามไซบ่ได้ปลาจักโต ทั้งๆที่ลมหนาวว้อยๆแบบนี้ ปลาค่อใหญ่มันต้องบืนเข้าไซ บ่แม่นมันมีไผมาลักยามไซก่อนเจ้าบ่น้อ และโตฮู้บ่ ว่างหั้นเฮาพ้อหยัง ฮอยตีนมันบ่แม่นฮอยตีนคนแน่นอน ถ้าโตก็ระวังไว้แน่ โดยเฉพาะนั่นน่ะ ทางที่ดีควรจะพาลูกพาเต้าขึ้นไปนอนอยู่ในหมู่บ้านดีกว่า ฮอดยามเช้าหูแจ้งตาใส จั่งค่อยพากันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หรือถ้าสิพากันอยู่นี่ ก็ต้องพาลูกเข้านอนแต่หัวค่ำ กลางคืนก็อย่าให้ลูกฮ้องเด้ ห้ามให้มันได้ยินเสียงเด็กน้อยเด็ดขาดเด้ ฮู้บ่ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เตือน
มันสิแม่นคือเลาว่าบ่ล่ะเฒ่า แต่ถ้าสิให้เที่ยวไปเที่ยวมา มันก็ลำบากเดะล่ะ
จักแหล้ว ถ้าเฮาก็อยู่นี่มาหลายปีล่ะ ก็คือจั่งบ่เห็นมีหยังคือเลาว่าได๋ล่ะ ข้าวดอกำลังสิได้เกี่ยวแล้ว ฝนก็ซ่างมาตกใส่แท้น้อ ล่มเบิดแล้วเฒ่าข้าวเฮาน่ะ
ปวดแอวอีกแท้ละเฒ่าปีนี้
ลิโตนแต่บักเล่นั่นแหล้ว
ลิโตนมันหยัง
เอ้า ก็มานอนอยู่ใต้ตะล่าง เสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ ผ้าห่มก็บ่มีแหมล่ะ
โอ๊ย คันซั้นเจ้าก็ไปนอนเป็นหมู่มันติล่ะ ไผสิว่า
หือ
ข้อยดังไฟให้มันละเฒ่า บ่ต้องห่วงมันดอก
เฒ่าๆ เบิ่งดู ลูกเฮาหลับแล้วบ่
หลับแล้ว เฒ่า เฒ่า เจ้าเป็นหยัง เจ้าพ้อหยังเฒ่า มันเป็นโตจั่งใด หือ เว้าให้ฟังดู
โตน้อยๆ จ่อยๆ จักจั่งใดดอก มันมืดแฮง ข้อยก็เห็นบ่ชัด มันมาฝิงไฟอยู่นำบักเลแหมเฒ่า
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ หือ โอ้ย ข้อยย้าน บักเลมันอิ่มละลูก พามันไปเข้าคอก ฟ้าวอาบน้ำกินข้าว เข้านอนแต่เว็นๆ
นับตั้งแต่มื้อนั้นมา ครอบครัวนี้ก็เปลี่ยนไป เขาพากันกินข้าวแต่เว็น แล้วก็ฟ้าวเข้านอนแต่หัวค่ำ จนว่าผ่านไปหลายมื้อ ด้วยความที่ยังเป็นเด็กน้อย ก็เฮ็ดให้บักแดงมันลืมระวังโต
แม่นางน้อยคะ อันแม่เฮ็ดหยังให้บักแดงกินแน่
ป่นกะปูจ้า
โอ้ย หนูกินบ่เป็นเด้ออาหารแบบนี้
โอ้ย กะแม่นเพิ่นคุณนาย แล้วแม่หนูเฮ็ดหยังให้กินล่ะ
ขั่วไข่มดแดงพู้นแล้ว
เอามาให้แม่นางน้อยกินนำแหน่เด้อ
หนูกินเบิดแล้วค่ะ ฟ้าวมาเด้อแดง ฟ้าวมาเด้อแดง แม่แม่ ข้อยไปเล่นนำพวกบักเหียนก่อนเด้อ
อย่าไปโดนเด้อบักหล่า ค่ำแล้วก็ฟ้าวมาล่ะ อย่าให้พ่อโตได้ถือแส้ไปเอิ้นได๋
ครับคุณแม่ บ่ดนดอกครับ
หือ ให้มันแม่น
แดง พ่อโตมา เฮาเมือก่อนเด้อ เฮาเมือก่อนเด้อ
ไปแหม ฟ้าวไปหาอาบน้ำ ค่ำละยังคาแต่เล่นอยู่
โอ้ย อีพ่อ ให้เล่นอีกแน่ก็บ่ได้
บ่ ฟ้าวเมือเดี๋ยวนี้
โอ้ย อีพ่อ
มาแม่บักหล่า มากินข้าวนำแม่มา ปิ้งกบก็มีตั๋วหล่า
มาแม่บักหล่า เบิดแล้วเบิดเลยเด้นี่ แนวกินนี่ มากินเร็วๆ
บ่ ข้อยบ่อยาก
แลงมื้อนั้น บักแดงมันเคียดให้พ่อแฮง จนว่าขัดพาข้าว ย้อนว่าตอนนี้ยังเป็นเวลาช่วงหัวค่ำ ยังทันหิวปานใด บวกกับความน้อยใจ เฮ็ดให้บักแดงปฏิเสธพ่อกับแม่ไปแบบนั้น โดยที่บ่ฮู้เลยว่า ถ้าดึกมา เจ้าของสิได้เจอกับอิหยัง ในขณะที่พ่อกับแม่นอนหลับมิดซิลีอยู่นั้น บักแดงก็ฮู้สึกโตขึ้นมา มันเป็นความหิวที่ทรมานอีหลี หิวคือใจสิขาดนี่ล่ะ แดงพยายามข่มตานอน แต่เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลับ ย้อนว่าความโอ่ง ก็เลยบ่กล้าไปปลุกไผให้พาไปกินข้าว ในที่สุดก็ทนหิวบ่ไหว ต้องลุกขึ้นมาหาแนวกินเอง แดงคงคิดว่าพ่อกับแม่เพิ่นคือสิจ่งแนวกินมาให้แหน่จักหน่อย แต่ก็บ่มีเลย สุดท้ายแล้วก็คงสิมีแต่อันนี้ล่ะ ที่พอสิหากินได้ แดงมันต้องไปเปิดเบิ่งไห แล้วก็จกเอาก้อนเกลือออกมา แล้วจ้ำกินกับข้าวเหนียวที่เหลืออยู่แค่บ่กี่คำ บักแดงฮู้สึกว่าแค่ข้าวกับเกลือนี่มันคือแซ่บแฮงแท้ พอกลืนลงท้องไปคำหนึ่ง ก็เฮ็ดให้มีแฮงยาวขึ้นมาทันที โชคดีหลายที่ยังมีเกลือในไหไว้กินกับข้าวแบบนี้ แต่ในขณะที่บักแดงกำลังกินข้าวแบบแซ่บอยู่นั้น มันก็บ่ฮู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องอยู่ พอตื่นเช้ามา เว้าให้ไผฟังก็บ่เชื่อ ย้อนเขาคิดว่าเด็กน้อยขัดพาข้าวแบบนี้ น่าสิหาข้ออ้างมาเรียกร้องความสนใจเท่านั้น แต่ผีกองกอยนั่น ตอนนี้พวกมันฮู้แล้วว่าเถียงนาหลังนี้มีเด็กน้อย มื้อต่อมา พวกมันก็เลยถ่าให้ซุคนนอนหลับเบิด แล้วก็ค่อยๆย่างขึ้นไปเทิงเฮือน เพื่อพิสูจน์ว่าคนใดเป็นเด็กน้อย พวกมันก็พากันดึงทางหัวขึ้นไปให้เพียงกัน แล้วก็คลำเบิ่งทางขา เบิ่งว่าขาไผสั้นกว่าหมู่ แล้วก็ดึงทางขาลงมาให้เพียงกัน ถ้าหัวไผบ่เพียงกันกับหมู่ แสดงว่าคนนั้นต้องเป็นเด็กน้อย มันก็สิพากันหลอยลักเด็กน้อยคนนั้นไป
เฒ่า เฒ่า เฒ่าอันนี้ ฟ้าวตื่นเถาะแหม ลูกเฮาเสียไปไสนี่
ฮึ เสียไปไสล่ะ
พู้น เสียงหมาเห่าอยู่ทางพู้น ฟ้าวไปนำหาลูกเฮาไวๆ นี่เด้เฒ่าลูกเฮา ผีกองกอยมันสิเอาลูกเฮามากินอยู่นี่
ยังหายใจอยู่เฒ่า เบิ่งดูมีบาดหม่องใดบ่
บ่มี โอ้ย เกือบไปแล้วเนาะบักหล้า
ปะปะพาลูกขึ้นเฮือน ไปเบิ่งลูกเจ็บหม่องใดแหน่ อยู่นี่มันบ่เห็นหุง
อืม ป่ะๆ เร็วๆ
นับแต่มื้อนั้นมา ผมก็บ่เคยเห็นบักแดงมันขัดพาข้าวอีกเลย
เห็นบ่ล่ะ พ่อใหญ่เบิ่งฮอยตีนมัน จั่งใดก็ฮอยผีกองกอยแน่นอน เกือบไปแล้ว เกือบมันได้จกกินตับคนน้อย ถ้าบ่ได้บักเล่ซอยไว้นะ ถือว่าดวงยังดีเนาะแดงเอ้ย
แม่นแล้วครับ พระเอกที่ซอยบักแดงไว้ในมื้อนั้น ก็คือผมเองนี่ล่ะ ก็ย้อนว่าจั่งซี้ล่ะ ถึงแม้ว่าสมัยนี้สิมีรถแต๊กๆ ไว้ไถนาแล้ว เขาก็ยังเลี้ยงผมไว้คือเก่า พ่อค้างัวค้าควายมาถามซื้อยามใดก็ยังบ่ยอมขาย กะว่าสิให้เฒ่าตายจากกันไปเลยพุ้นละ มึงเพ้อหยังเดี๋ยวนี้บักเล่ ปะปะ สิพาไปหาเล็มหญ้านำคันแทนานี่ ฮะ เฒ่าล่ะ ย่างบ่ไหวว่าติ เอาเอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิไปหาเกี่ยวหญ้าใส่สอบมาให้กิน นอนถ่าอยู่นี่ละ